สิกรไทย เมื่อเช้านี้คุณประกิตให้หุ้น A P C S Trading นะคะโอ้โอยังยืนเหนือบริเวณ8บาท20อยู่นะคะ ให้เข้า8บาท10กับ8บาท15ตอนนี้8บาท25สำหรับ A P C S นะคะวอลลุ่มเริ่มมาแล้วแต่แตนค่ะคุณประกิตคะ
สวัสดีครับพี่ม่อนครับ
วอลลุ่มมาแล้วแหละ A P C S มีซื้อมาขายไปแล้วแหละ
ครับ
31 ล้านบาท มูลค่าการซื้อขายวันนี้
ครับ ก็ดูดีครับ
ค่ะ
ครับ
เสียงอยู่
ก็เล่นต่อได้แต่ก็ ต้องระมัดระวังความเสี่ยงอย่างที่คุยตั้งแต่เมื่อเช้ามี2เรื่องก็คือสภาพคล่องมันไม่ได้เยอะนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่2ก็ยังเป็นหุ้นที่ถูกขึ้นเครื่องหมาย NP
อืม
ก็เห็นด้วยความระมัดระวังนะครับแต่คิดว่ามันเป็น หุ้นที่ มีโอกาสที่อาจจะมีกระแสเงินเข้ามาเล่นได้เพราะว่าตอนนี้ธีมของตลาดหนึ่งในธีมเด่นก็คือเรื่องของการเล่นกับพวก automotive หรือพวกกลุ่มยานยนต์นะครับปาปิโก้ไปแล้วสมบูรณ์ก็วิ่งขึ้นทุกวันนะครับ APCS ก็เป็นพวกผู้ผลิตพวกชิ้นส่วนเหล็กนะครับเข้าไปให้กับพวกอุตสาหกรรมยานยนต์ตรงนี้ก็น่าจะมีโอกาสวิ่งขึ้นเหมือนกันนะครับ
จ้า งั้นอัปเดตหุ้นอีกตัวหนึ่ง KCE ค่ะคุณปิงคะ
KCE ยังชอบอยู่นะครับที่แต่ว่า ในช่วงไตรมาส 2มันไม่ใช่เป็นฤดูของเขานะครับเพราะฉะนั้นผลประกอบการก็อาจจะไม่ได้ออกมาดีเด่อะไรแต่ว่าอย่างที่เคยคุยกันหลายครั้งว่าถ้ามันต่ำ100 บาทเราเก็บเพิ่มนะครับแล้วก็ลุ้นไปได้ยาวถึงไตรมาส 3ไตรมาส 4ไตรมาส 3จะเป็นช่วง high season ของตัว KCE นะครับปัจจุบันก็จะมีความกังวลบ้างเรื่องของ margin ที่มัน drop ลงนะครับแต่เราก็คิดว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไรในระยะยาวเขาน่าจะมีการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆแล้วก็มาดึง margin ขึ้นได้อยู่แล้วมูลค่าพื้นฐานเรายังอยู่ที่126 บาทนะครับก็ใครที่มีอยู่ก็ถือต่อลงมาที่100 บาทก็ซื้อเพิ่มนะครับ
ก็หมายความว่า
ส่วนเมื่อเช้าหุ้นเด่นที่เราคุยกันมี
ค่ะ
BJC
ค่ะ
ก็ยังชอบมากๆอยู่นะครับมีใครที่ได้เข้าไปซื้อก็ถือต่อไปได้เพราะว่าผมคิดว่าตลาดกำลังเริ่มสนใจหุ้นตัวนี้กันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ ถือต่อนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยมันได้ลุ้นเข้าคำนวณใน SET 50ด้วยเช่นเดียวกับตัว MTLS นะครับส่วนอื่นๆนะครับวันนี้ไปดูกราฟหุ้นตัวหนึ่งเราไม่ได้พูดถึงกันมานานแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดใครลองไม่ได้ดูกราฟรายเดือนของหุ้นตัวนี้ผมว่าน่าจะชอบวันนี้พอดีได้ไปออกตัว Money Channel เลยได้เปิดกราฟตัวนี้ดูก็คือตัวเมกานะครับผมว่าเมกาน่ามองแล้วนะครับพี่ก็จับตานะครับมันแกว่งนิ่งอยู่กับที่มา5 เดือนละถ้าเกิดมันมีการ breakout ขึ้นไปปรับเพิ่มขึ้นผ่านด้านบนได้เนี่ยผมว่ามันน่าจะขึ้นได้ยาวนะครับก็เมกาน่าจะใกล้มาแล้วนะครับก็ให้จับตาไว้นะครับ
ตรงไหน breakout ตรงไหน Breakout ตรงไหนคะ
เมกาคือถ้าเราจะเอาคงต้องรอมัน breakout วิ่งปรับเพิ่มขึ้นไปก่อนนะครับ
ตรงไหน
ผมไม่แน่ใจว่าแนวต้านตอนนี้มันอยู่เท่าไหร่เพราะตอนนี้ก็กำลังขับรถอยู่นะครับแต่อยากรอให้มันตัวขึ้นไปปุ๊บเนี่ยเราหน้าตามได้นะครับสำหรับเมกา
โอเค ค่ะเมกานี่เคยขึ้นไปสูงสุด29 บาทตอนนี้26 บาท 50 ตังค์นะคะ
ก็เป้าหมาย target มัน34 บาทอยู่แล้วนะครับพี่
อู้
ถ้ามันมีปรับเพิ่มขึ้นไป27
อู้
28เราก็ตามนะครับ
34เลยเหรอ
ครับ34ครับเป้าหมาย
โอ้โอ้โอ้เยอะนะ upside อีกเยอะเลยนะ
ส่วนบิ๊ก ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับที่ใครที่ซื้อกันตามมาอย่างที่แนะนำก็น่าจะกำไรอยู่แล้วระดับหนึ่งก็ผมก็ยังถือต่อนะครับไม่ได้ซีเรียสอะไร
โอเค
ก็แฟร์อยู่ที่6.50 บาทแต่ว่า แฟร์ค่อนข้างต่ำเพราะว่าในตลาดเนี่ยเขามองกันที่7 บาทกันนะครับแต่ผมคิดว่า6.50 บาทก็โอละแล้วก็ระยะสั้นเนี่ยเราก็ลุ้นมันข้าม5.15 บาทก่อนถ้าข้าม5.15 บาทได้ก็น่าจะไปต่อเนื่องถึง5.30 บาทไม่น่ายากนะครับแต่ตอนนี้มันติดแนวต้าน5.15 บาทจะรอดูก่อนก็ได้นะครับ
อ๋อที่ตามอยู่เหมือนเดิมเนาะปิงเนาะ
ส่วนตัวหนึ่งกราฟสวยมี
เออ ค่ะ
PTG นะครับพี่อันนี้กราฟสวย
ตัวไหนนะ
PTG กราฟสวยมากนะครับหลังจากที่ พักฐานแล้วก็ปรับเพิ่มขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ครับผมว่าก็น่ามองไว้นะครับพี่ตอนนี้มันอาจจะค้างๆ22.50 บาทนะครับแต่คิดว่าสัปดาห์หน้าน่าจะไป24 บาทได้ครับ
เดี๋ยวตัวไหนนะพี่บางจากอ่ะ
PTG ครับพี่
PTG อ๋อปั๊มเขียวใช่ไหมฮะ
ครับ ครับปั๊มครับปั๊มอะครับ
อ๋อปั๊มเขียวปั๊มเขียวน่าจะได้เท่าไหร่นะสัปดาห์หน้า
24 บาทน่าจะไปได้ถึงนะครับ
เป้าหมาย24 บาทไปแล้วขายออกเลยใช่ไหม
ครับ ครับครับ
จากใครได้ขายออกเลยนะ24 บาทนะ เดี๋ยวขายไม่ทันล่ะ ปิงให้เป้าแล้วนะ นักลงทุนพี่ชอบเอาแต่เป้าไม่ชอบขายกันเดี๋ยวกลัวติดกันเองอ่ะ หมดหรือยังคะปิงคะ
หมดแล้วครับพี่
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับครับพี่ครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะอ่ะเป้ามีไว้ให้ทำลายแต่เป้าสำหรับพวกเรานะเป้ามีไว้ให้ขายนะฮะ <laughs> PTG หุ้นดีดนะฮะทำไมถึงดีดนะ วันพรุ่งนี้ใครที่มาเรียนกับพี่ม่อนนะเสาร์อาทิตย์เด็กอนุบาลทั้งหลายมาเจอกันที่โรงแรมแมนดาริน 8:30 น.พรุ่งนี้จะถามเรื่องตัวนี้ให้รู้เลย <laughs> ทำไมดีแล้วทำไมแล้วจะดีแล้วเอา เงินใส่กระเป๋าได้หรือเปล่าพรุ่งนี้นะคะสำหรับท่านที่ลงคอร์สสัมมนากับทางรายการ Baby Technique ซึ่งต้องเรียกได้ว่าการเรียนรู้ทางด้านระดับ Baby ของรายการ Business Line and Life จบแล้วเท่ากับระดับมหาลัยคุยกับเด็กมหาลัยเขารู้เรื่องเลยนะคะ Baby พวกเรานี่แหละนะคะก็สามารถคุยกับเด็กมหาลัยได้นะในเรื่องราวของกลยุทธ์เทคนิคเองเจอกัน 8:30 น.ที่โรงแรมแมนดารินนะใครที่ได้รับ SMS เรื่องที่นั่งไปแล้วนะคะก็ confirm นะคะส่วนท่านที่ไม่ได้รับต้องรีบโทรไปเลยนะเดี๋ยวตกรถกันรอบนี้เพราะว่าปีนี้มี เป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็รอปีหน้าไปเลยนะคะที่เบอร์ 086 490 2823 นะคะ 086 490 2823 ถึงรายละเอียดนะที่นั่งของท่านในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะค่ะเดี๋ยวเราพักสักครู่ค่ะในช่วงหน้าติดตามกับคุณนิพนธ์ สวรรณประสิทธิ์นะคะพักสักครู่ค่ะ